ทีมฟุตบอลทีมหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้ทำงานกันเพียงแค่คนสองคนหรือห้าคนหรือสิบคนเพราะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยถ้าคุณมีบุคลากรที่มีคุณภาพมีศักยภาพมันก็จะทำให้ทีมนั้นพัฒนาอย่างต่อเนื่องอย่างเช่นของลิเวอร์พูลครับเรารู้ครับว่าเยอร์เกน คล็อปป์นั้นโดดเด่นขนาดไหนแต่สิ่งที่เขามีก็คือคนรอบตัวของเขาครับหนึ่งในนั้นคือปีเตอร์ คราเวียตซ์ครับถูกเรียกว่า The Eye ครับสมัยก่อนหน้านี้นะฮะมักจะเสียประตูจากลูกตั้งเตะเยอะมากแต่สิ่งที่คราเวียตซ์ทำก็คือแก้ไขตรงจุดอ่อนนั่นแหละครับให้กลายเป็นจุดแข็งปัจจุบันนี้ลูก set piece ของลิเวอร์พูลกลายเป็นหนึ่งในอาวุธหลักในการโจมตีแล้วครับสิ่งที่มันน่าสนใจคือปีเตอร์ คราเวียตซ์ทำยังไงครับที่แก้ไขจากจุดอ่อนให้กลายเป็นจุดแข็งได้
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับฝาก Main Stand Thailand ของเราไว้ก่อนเลยนะฮะทุกช่องทางของเราครับแล้วก็โดยเฉพาะในช่องทางของ YouTube ตรงนี้นะครับหลังจากนี้จะมีคอนเทนต์อีกเยอะแยะมากมายครับเอามาเสิร์ฟให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับมันน่าจะเพิ่มเติมความหลากหลายขึ้นครับเพิ่มเติมมิติมากขึ้นครับ เน้นในเรื่องของไลฟ์สไตล์มากขึ้นเพื่อจะได้ขยายกลุ่มคนดูของเรานะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยคอนเทนต์หลักยังอยู่นะครับอย่างฟุตบอลลิสต้าเนี่ยยังเจอทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เหมือนเช่นเคยนะครับอ่ะฝากติดตามของเราไว้ด้วยแล้วกันนะครับทุกช่องทางครับ Main Stand ครับผมถ้าเรามองตั้งแต่แรกเริ่มนะครับผมเอาความสัมพันธ์ของสองคนนี้ก่อนเยอร์เกน คล็อปป์กับปีเตอร์ คราเวียตซ์นะครับเจอกันสมัยตั้งแต่อยู่ที่ไมนซ์ครับคล็อปป์ยังเป็นผู้เล่นเป็นกองหลังเป็นกัปตันทีมนะขณะที่คราเวียตซ์เนี่ยเป็นหนึ่งในสตาฟโค้ชซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับว่าจริงๆแล้วเขาก็อยากเป็นนักฟุตบอลนั่นแหละครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะด้วยฝีเท้าด้วยพรสวรรค์หรือการเริ่มต้นที่มันอาจจะช้าเกินไปครับมันเลยทำให้ปีเตอร์ คราเวียตซ์นั้นพุ่งไปที่เรื่องของการเป็นโค้ชมากกว่าเพราะเขาแค่ต้องการทำยังไงก็ได้ครับให้อยู่กับฟุตบอลนี่คือสิ่งที่เขารักที่สุดเขาเริ่มต้นในการเป็นโค้ชอย่างรวดเร็วครับเป็นโค้ชครั้งแรกเนี่ยตอนอายุสิบหกปีนะคุมทีมเยาวชนอายุแบบเด็กๆครับห้า หกขวบเจ็ดขวบอะไรประมาณนั้นแต่สิ่งสำคัญคือการต่อยอดครับเพราะเขารู้ว่าอยากอยู่กับฟุตบอลไปตลอดชีวิตและมองหาบทบาทไหนที่มันเหมาะสมกับตัวเองถ้าคุณไม่ได้เป็นนักฟุตบอลแล้วคุณจะต้องทำอย่างไรซึ่งบทบาทโค้ชเนี่ยแหละครับโดนใจมากคราเวียตซ์เล่าให้ฟังว่าชอบมากครับชอบทำงานในการเป็นโค้ชชอบในการแบบอธิบายสื่อสารวิธีการเล่นกระตุ้นเด็กๆแบ่งปัน passion ในโลกของฟุตบอลเนี่ยให้กับบรรดาเด็กๆความชอบตรงนั้นแหละครับส่งผลทำให้เขานั้นพยายามสอบใบอนุญาตการเป็นโค้ชเนี่ยครั้งแรกตั้งแต่อายุสิบแปดปีทำไปพร้อมๆกับการเรียนเลยครับแล้วก็ตั้งใจสอบเข้ามหาวิทยาลัยไมนซ์ให้ได้ครับแล้วก็เลือกเรียนเกี่ยวกับกีฬาโดยเฉพาะเลยครับซึ่งกีฬาชนิดนั้นก็คือฟุตบอลนั่นแหละครับนั่นคือจุดเริ่มต้นทั้งหมดครับการเรียนจบคณะที่เกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์ด้านกีฬามันจึงเป็นใบเบิกทางที่ทำให้ปีเตอร์ คราเวียตซ์นั้นได้รับการติดต่อจากไมนซ์และเขาก็ได้เข้ามาในฐานะการเป็นนักวิเคราะห์เกมตอนนั้นแหละครับที่ได้เจอกับเยอร์เกน คล็อปป์ครั้งแรกและความสัมพันธ์มันก็เกิดขึ้นงานแรกของเขาคือบทวิเคราะห์ของเกมในทีมชุดใหญ่นั่นแหละครับและจุดอ่อนแรกที่คราเวียตซ์แจ้งไปที่สโมสรคืออะไรรู้ไหมฮะตำแหน่งกองหลังโดยเฉพาะแบ็คขวาซึ่งตอนนั้นเนี่ยเยอร์เกน คล็อปป์เล่นตำแหน่งนั้นอยู่ครับมันเหมือนโดน โดนวิจารณ์นะครับในมุมมองของคล็อปตอนนั้นก็คือแบบเด็กจบใหม่ที่ไหนก็ไม่รู้แล้วก็มานั่งวิพากษ์วิจารณ์ว่าผมเล่นไม่ดีอย่างนั้นเล่นไม่ดีอย่างนี้จุดอ่อนจุดด้อยมีอะไรบ้างแรกๆก็ไม่ค่อย happy หรอกครับมันเป็นเรื่องใหม่ของของของการเปลี่ยนถ่ายยุคสมัยของโลกฟุตบอลแต่ที่สุดแล้วเยอร์เกน คล็อปก็เป็นหนึ่งในคนที่ค่อนข้างยึดมั่นในข้อเท็จจริงครับแม้ว่าการวิจารณ์ในด้านลบจากปีเตอร์ คราเวียตซ์จะทำให้เขารู้สึกไม่ค่อยพึงพอใจเท่าไหร่แต่เมื่อมีเหตุผลมาสนับสนุนเขาก็เริ่มยอมรับและคราเวียตซ์ก็อธิบายอย่างรายละเอียดเป็นข้อๆเพราะอย่างนั้นเพราะอย่างนี้เยอร์เกน คล็อปตาสว่างเลยครับแล้วก็รู้สึกเชื่อมั่นในการทำงานของปีเตอร์ คราเวียตซ์จากการโดนวิจารณ์นะฮะกลับกลายว่าพอเริ่มทำงานด้วยกันเนี่ยเป็นตัวของคล็อปเองนั่นแหละครับที่คอยถามว่าเฮ้ยปีเตอร์วันนี้ผมเป็นยังไงบ้างยังขาดอะไรบ้างบกพร่องตรงไหนอีกต้องแก้ไขปัญหายังไงมันเริ่มตรงนั้นเลยครับความสัมพันธ์แบบวิถีของมืออาชีพทำงานด้วยกันบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นเพื่อนร่วมงานที่รู้ใจกันพอเยอร์เกน คล็อปเลิกเล่นด้วยการบาดเจ็บและได้โอกาสขึ้นมาคุมทีมไมนซ์นะครับในฐานะการเป็นนายใหญ่หนึ่งในคนแรกๆที่เขาเรียกขึ้นมาเป็นคู่หูข้างกายก็คือปีเตอร์ คราเวียตซ์เนี่ยแหละครับเพราะนี่คือคนที่มองปัญหาภาพรวมของทีมได้อย่างเฉียบขาดและนั่นคือสาเหตุที่ทำให้คล็อปนั้นเรียกคราเวียตซ์ว่า The Eyes เปรียบเสมือนดวงตาของเขานั่นแหละครับทั้งคู่ค่อยๆสร้างไมนซ์ขึ้นมาครับจนกระทั่งยาวเลยเถิดไปถึงช่วงเวลามหัศจรรย์กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เป็นคนข้างกายพร้อมอีกคนก็คือเซอร์โกบูวัชนะฮะคนนั้นเนี่ยคล็อปเรียกว่า The Brain เป็นมันสมองคราเวียตซ์นี่คือ The Eye ครับเป็นดวงตาของเขาจนกระทั่งการอำลาดอร์ทมุนด์เกิดขึ้นครับในปี สองพันสิบห้า อย่างที่คนรู้กันครับว่าตอนแรกเนี่ยยายคล็อปวางแผนว่าอยากจะพักร้อนสักปีหนึ่งแต่ด้วยสถานการณ์ระยะเวลาที่มันประจวบเหมาะรวมถึงฝีมือของเยอร์เกน คล็อปด้วยนะครับลิเวอร์พูลกำลังมองหาคนที่เข้ามาแทนที่ของเบรนท์ โรเจอร์สและเมื่อได้รับการติดต่อเขาก็ต่อสายไปถึงปีเตอร์ คราเวียตซ์เลยครับฮัลโหลปีเตอร์หมดเวลาพักร้อนแล้วว่ะเพราะมีข้อเสนอจากลิเวอร์พูลมาทั้งที่จากตอนแรกวางแผนว่าจะพักร้อนสักปีหนึ่งนะฮะแต่ผ่านไปแค่สามเดือนเท่านั้นเองครับงานใหม่มารอแล้วแล้วมันเป็นงานที่มันท้าทายมากครับซึ่งคาเวียสย้อนให้ฟังบอกว่าตอนที่เยอร์เกน คล็อปโทรมาเนี่ยผมคิดในใจบอกว่าอืมเป็นไงล่ะคิดจะพักร้อนปีหนึ่งใครจะพักได้คนอย่างคุณหรือจะพักได้เหมือนว่าเยอร์เกน คล็อปมันน่าจะพักได้คนที่เชื่อคุณเนี่ยมีแต่คนงี่เง่าเท่านั้นแหละ <laughs> เป็นการแบบพูดคุยแบบแนวเสียดสีตลกนะฮะเพราะสุดท้ายแล้วความท้าทายหรือความรักในเกมของฟุตบอลเนี่ยมันทิ้งกันไม่ได้หรอกครับอย่างไรก็ตามแม้อาจจะมีช่วงที่ต้องคิดหน่อยครับเพราะว่าปีเตอร์ คราเวียตซ์ก็เหมือนกำลังจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ครับอาจจะไปพักร้อนที่กรีซสเปนเตรียมจะย้ายครอบครัวกลับมาอยู่ที่ไมนซ์ลูกก็กำลังจะเข้าเรียนแต่นั่นแหละครับคนฟุตบอลครับมันแทบจะไม่ต้องถามซ้ำว่าคุณจะรับงานนี้หรือเปล่าต่อให้แบบแอบคิดว่าเอ๊ะเอาไงดีแต่สุดท้ายแล้วคำตอบในใจเนี่ยทั้งคล็อปทั้งคาเวสรวมถึงเซอร์โกบูวัชเนี่ยมันไปทิศทางเดียวกันหมดอยู่แล้วครับง่ายนิดเดียวทุกคนรู้เพราะสุดท้ายแล้วก็มาเจอกันที่ลิเวอร์พูลครับเริ่มงานด้วยกันสร้างโปรเจกต์ความสำเร็จที่มันห่างหายไปนานแสนนานนั่นแหละทั้งคู่ก็เริ่มเจอปัญหาต่างๆค่อยๆแก้ไปทีละจุดครับโละนักเตะที่มันไม่ตรงสเปคออกไปหานักเตะที่มันตอบโจทย์เข้ามาสร้างระบบการเล่นความเข้าใจกับผู้เล่นรวมถึงการแก้ไขทัศนคติของทุกคนภายในทีมฟังดูเหมือนง่ายนะครับแต่กว่ามันจะทำได้เนี่ยมันกินระยะเวลาพอสมควรและปัญหาหลักๆมันก็คือความไม่แน่นอนความไม่แน่นอนของฟอร์มการเล่นเนี่ยบางนัดโอ้โห เลิศเลอชนะเกมใหญ่ๆสวยงามแต่สุดท้ายถัดมาเอามาแพ้กับทีมเล็กๆซึ่งคล็อปเจอกันแบบนี้มาโดยตลอดทีมท้ายตารางด้วยหรือรูปเกมแบบขย่มเดินหน้าโอกาสเยอะเรื่อยๆยิงไม่ได้ครับโดนสวนกลับมาตุ้มแพ้หรือเสียเตะมุมครั้งเดียวโยนเข้ามาแพ้เป็นแบบนี้ครับแล้วส่วนใหญ่มันก็จะมาจากจังหวะลูกตั้งเตะเนี่ยแหละครับฟรีคิกเตะมุมแล้วคนนี้ต้องรับหน้าที่วิเคราะห์ข้อมูลเพื่อจะแก้ไขปัญหาให้กับเยอร์เกน คล็อปป์เนี่ยก็มาถึงมือของปีเตอร์ คราเวียตซ์ครับสิ่งที่เขาเริ่มก็คือสิ่งที่เขาถนัดที่สุดครับคราเวียตซ์เริ่มศึกษาข้อผิดพลาดจากอดีตครับไล่ดูเกมย้อนหลังเรื่อยๆครับสามปีห้าปีดูตลอดว่ามันเสียเนี่ยมันซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกมันมาจากเหตุผลอะไรแต่ก็ใช้เวลาตรงนั้นแหละครับค่อยๆบอกผู้เล่นแต่ละคนครับว่าปัญหาที่เห็นเนี่ยมันคืออะไรบ้างทำไมเสียประตูง่ายๆและเสียประตูบ่อยๆสิ่งที่สามารถเปิดเผยได้ก็คือคราเวสบอกว่าทุกอย่างมันเกี่ยวข้องกันหมดเลยครับไม่ใช่แค่งานของนักวิเคราะห์อย่างเดียวหรือไปแก้ไขตรงหน้างานหรือปลายทางอย่างเดียวแต่มันต้องเริ่มแก้ไขกันทั้งองค์กรครับทุกฝ่ายเกี่ยวข้องหมดนักโภชนาการอ่ะต้องมีอาหารที่มีดีต่อสุขภาพทำให้นักเตะมีร่างกายแข็งแกร่งขึ้นมีสมรรถภาพร่างกายที่ดีขึ้นเพราะมันจะช่วยให้ทนทานในแรงเบียดแรงปะทะได้ดีขึ้นซึ่งจุดนี้เขาต้องทำงานร่วมกับหัวหน้าฝ่ายฟิตเนสหรือมองปัญหาในแต่ละคนครับและแจ้งปัญหาไปที่โค้ชรับผิดชอบในหน้าที่นั้นๆเช่นในตำแหน่งของผู้รักษาประตูก็จะสั่งงานไปถึงจอห์นอัชเตอร์เบิร์กรวมถึงแจ็คโรบินสันที่ดูแลหน้างานตรงนั้นอ่ะไหนลองดูซิว่าจะทำไงให้ผู้รักษาประตูนั้นสามารถควบคุมสถานการณ์ตรงหน้าปากประตูของตัวเองได้แล้วก็ทำให้มีอิทธิพลมากขึ้นเวลาทีมเสียลูกตั้งเตะการช่วยกันศึกษาหานักเตะที่มันเหมาะสมหลังจากนั้นก็ค่อยๆมองหาตัวผู้เล่นครับที่มันเหมาะสมกับวิธีการเพื่อจะเข้ามาเปลี่ยนการเล่นลูกตั้งเตะให้มันดีขึ้นจนกระทั่งอ่ะได้ชอมาทิพย์เข้ามาเฟอร์จิลฟันไดอลิสันเบเกอร์เข้ามามันก็ค่อยๆพัฒนาอย่างต่อเนื่องมาครับส่วนเรื่องของการยืนตำแหน่งที่เป็นปัญหามากสุดนะฮะคาเวสและทีมงานของเขาจะต้องแก้ไขให้ทุกคนยืนตำแหน่งให้ถูกต้องและมีสมาธิครับเกิดขึ้นจากอะไรก็มาจากการศึกษาวิธีการเล่นลูกตั้งเตะของคู่แข่งก่อนครับว่าสมมตินะฮะเจอกับเบิร์นลี่คุณต้องรับมือแบบไหนมีตัวไหนวิ่งเข้ามาสอดบ้างหรือจะมีตัวไหนวิ่งหลอกบ้างหรือการยืนตำแหน่งของคู่แข่งเนี่ยเป็นอย่างไรมันจะลงรายละเอียดแบบนั้นเลยครับเช่นกันถ้าคุณอ่ะเปลี่ยนไปเจอทีมอื่นวูฟแฮมตันคุณต้องเจอกับใครบ้างแล้ววิธีการเล่นลูกตั้งเตะของวูฟเป็นอย่างไรบ้างจะมีการอัปเดตแบบนี้ทุกๆสัปดาห์ครับก่อนลงสนามแล้ววิเคราะห์หลังจากที่มันผ่านไปว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำได้ดีอย่างที่คาดหวังไว้หรือเปล่าถ้าไม่ได้ต้องแก้ไขตรงไหนไปเรื่อยๆครับทำงานแบบนี้เป็น routine ไปเรื่อยไปเรื่อยทำซ้ำทำซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยและไม่ใช่แค่ลูกตั้งเตะนะครับแม้ทั้งลูกทุ่มครับก็เป็นปีเตอร์คาเวสเนี่ยแหละครับที่แนะนำให้เยนคล็อปดึงโค้ชผู้เชี่ยวชาญในการเล่นลูกทุ่มอย่างโทมัสกอนเนมาร์เข้ามาสู่ทีมเหนือสิ่งอื่นใดครับคือการสื่อสารตรงนี้สำคัญมากครับเพราะถ้าคุณจะแก้ปัญหาทั้งหมดทั้งองค์กรนะครับหน้าที่ของคุณคือต้องทำให้ทุกคนนั้นเข้าใจไปในทิศทางเดียวกันและรู้วิธีการและก็ฝึกซ้อมเพื่อให้มันดีขึ้นแล้วทั้งทีมเนี่ยอย่างที่บอกนะมันมี สี่สิบห้าสิบ คนทั้งนักเตะทั้งสตาฟคราเวียตซ์มีหน้าที่ตรงนี้ครับซึ่งผมรู้สึกว่านี่คืองานหนักที่สุดครับงานหินที่สุดครับที่ทำให้ทุกคนนั้นเข้าใจตรงกันและทุกอย่างมันก็ค่อยๆดีขึ้นอย่างที่เราเห็นครับแดนนี่ฮิกกินบอททอมครับอดีตนักเตะของสโต๊กซึ่งสโต๊กนี่ถือว่าเป็นหนึ่งในทีมที่มีทีเด็ดจากลูกตั้งเตะสูงมากครับเป็นหนึ่งในเครื่องหมายการค้าของพวกเขาเลยด้วยซ้ำไปเคยพูดถึงเห็นการพัฒนาการครับจริงๆครับจากยุคที่เขาเป็นผู้เล่นจนกระทั่งกลายมาเป็น commentator ให้กับทาง Sky Sports เขาเห็นเลยครับว่าการตั้งรับลูก set piece ของลิเวอร์พูลเนี่ยมันมีความแตกต่างขึ้นโดยเฉพาะการยืนตำแหน่งการเคลื่อนที่เอาเห็นชัดๆเลยคือฟิจิฟันไดครับเข้ามาแล้วเปลี่ยนแปลงได้ทำได้ดีมากทำให้พื้นที่ความเสี่ยงเนี่ยมันลดน้อยลงครับแล้วก็คอยจัดการสั่งการบอกเลยครับว่าอ่ะ play นี้จะเล่นยังไงและทำให้มันเป็นธรรมชาติที่สุดคือมันไม่ใช่แค่การสั่งหรือการตะโกนบอกนะครับแต่ว่าทุกคนเนี่ยรู้อยู่แล้วครับว่าพอถึง play แบบนี้ต้องทำยังไงแล้วก็มีฟานไดเนี่ยคอย control อยู่ในสนามอีกทีหนึ่งและเมื่อมันเป็นแบบนั้นครับเมื่อนักเตะรู้ว่าหน้าที่ของตัวเองต้องทำอะไรบ้างและทำความเข้าใจกับมันได้มันก็จะเริ่มมีความเชื่อมั่นครับและมันก็จะแปรผันไปถึงเรื่องของผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นดีขึ้นเลยครับแต่สิ่งที่มันเจ๋งมากกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมฮะนอกจากแก้ไขจุดอ่อนได้ครับคราเวียตซ์ยังพยายามเพิ่มเติมครับทำให้ลูก set piece ลูกตั้งเตะในเกมรุกของลิเวอร์พูลเนี่ยกลายเป็นจุดแข็งขึ้นด้วยครับถ้าเราจะพูดกันง่ายๆก็คือเมื่อคุณมีความมั่นใจในการเล่นเกมรับแล้วเมื่อถึง play ที่ต้องเล่นเกมรุกมันก็จะมีความเชื่อมั่นอันแน่ๆครับผ่อนคลายมากขึ้นแล้วก็จะสนุกกับการหาวิธีครับว่าฉันจะทำประตูจากลูกตั้งเตะ play นี้ได้ยังไงซึ่งทั้งหมดทั้งมวลมันก็มาจากชุดข้อมูลของปีเตอร์คราเวียตซ์แล้วก็ทีมงานของเขานี่แหละครับที่ส่งไปถึงเยอร์เกน คล็อปป์ซึ่งตอนนี้อย่างที่เห็นแล้วครับว่ามันมีความหลากหลายมากครับได้เตะมุมได้ฟรีคิกแต่ละครั้งเนี่ยโอ้โหตัวเลือกเพียบเลยฮะฟานไดมาทิปโกนาเต้ ฟาบินโย หรือแม้กระทั่งซาโดมาเน่ โมซาลาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับเป็นรายชื่อของนักเตะที่ทำประตูได้จากลูก set piece มาหมดแล้วทั้งสิ้น ตรงนี้ครับฮิกกินบอททอมยังยอมรับเลยครับว่า โอ้โหลิเวอร์พูลเป็นทีมที่เล่น set piece ได้อย่างมั่นใจมาก แล้วแตกต่างเลยครับ โอเค เขาก็ไม่อยากเปรียบเทียบระหว่างสโต๊กของเขากับลิเวอร์พูลนะฮะแต่มันเห็นเลยครับว่ามันมีบางอย่างที่คล้ายกันทั้งเรื่องวิธีคิดและก็เรื่องของผลลัพธ์ เมื่อคุณมั่นใจแล้ว แล้วนักเตะรู้วิธีการแล้ว มีตัวเลือกที่มันเยอะขึ้น พร้อมกับตัวที่เริ่ม play นั้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์หรือแอนดี้โรเบอร์สันเป็นตัว cross บอลเป็นตัวเปิดบอลเข้ามา มันยิ่งไปกันใหญ่เลยครับ จนกลายเป็นอาวุธหลักของลิเวอร์พูลไปแล้ว ทั้งหมดเนี่ยแหละครับ คือบทบาทของดวงตาที่เยอร์เกน คล็อปป์ให้คำนิยามไปถึงปีเตอร์คราเวสมันคือสิ่งที่ยอดเยี่ยมเกิดขึ้นภายในทีมที่เติบโตอย่างก้าวกระโดด จนกลายเป็นทีมหัวแถวประสบความสำเร็จแม้ว่าตัวของปีเตอร์คราเวสอาจจะไม่ได้ออกสื่อมากนักนะฮะแต่เยอร์เกน คล็อปป์ก็ย้ำเสมอครับว่านี่คือ หนึ่งในบุคลากรสำคัญของสโมสร อย่างเกมเจอกับอินเตอร์มิลานก็ได้ครับ ในแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ซึ่งในเกมที่มันแบบใกล้เคียงกันอยู่นะฮะพวกเขาก็ไม่ได้ประตูปลดล็อกจากลูกตั้งเตะเนี่ยแหละครับ แล้วก็เป็นฟิมิโน่ที่โหม่งเข้าไป หลังจบเกมเนี่ยคล็อปป์ยกเครดิตให้กับปีเตอร์คราวิสเลยครับ บอกว่าต้องยกให้เลยครับ ทั้งปีเตอร์คราวิสแล้วก็แผนกวิเคราะห์เกมที่อยู่ภายใต้การดูแลของเขา พวกเราเน้นในรายละเอียดต่างๆ ของการเล่นลูก set piece มากเป็นพิเศษ โดยเฉพาะลูกเตะมุม หากไม่มีนักวิเคราะห์และการฝึกซ้อมอย่างละเอียดเข้มข้นมาจากทีมของปีเตอร์แล้วก็คงยากที่จะเอาชนะอินเตอร์มิลานได้ เพราะฉะนั้นพวกเขาจึงสมควรได้รับเครดิตก้อนใหญ่ๆ มันบ่งบอกครับว่าทุกความสำเร็จเกิดขึ้น โดยเฉพาะใน โลกของฟุตบอลเนี่ยไม่ได้มาจากใครคนใดคนหนึ่งครับแต่มันต้องมาพร้อมกันแบบเป็นทีมครับและเมื่อคุณเจอปัญหาก็ต้องแก้ไขแก้ไขอย่างอย่างจริงจังและอย่างมุ่งมั่นครับทุ่มเทให้กับสถานการณ์ที่มันอยู่ตรงหน้าตรงนั้นแม้ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาครับแต่มันก็ไม่มีความสำเร็จไหนที่มันจะสามารถแบบดีดนิ้วเปาะเดียวแล้วทำได้เลยครับทุกอย่างต้องใช้เวลาเท่านั้นครับและนี่คือความยอดเยี่ยมของมนุษย์ครับถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จแต่คุณอยากจะแก้ไขปัญหาต้องมีความอดทนครับแล้วก็รู้ลึกรู้จริงในปัญหาที่มันเกิดขึ้นตรงนั้นแล้วคุณทำได้บางครั้งปัญหาที่คุณเจอมันอาจจะถูกแก้ไขให้กลายเป็นจุดแข็งในตัวคุณได้ครับผมว่าเป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่น่าสนุกมากโดยเฉพาะแฟนลิเวอร์พูลนะฮะจะได้รู้วิธีการทำงานที่มันลึกซึ้งมากขึ้น อ่ะฝากคอนเทนต์ตรงนี้เอาไว้ด้วยนะครับคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยครับโดยเฉพาะแฟนๆลิเวอร์พูลนะครับรู้สึกอย่างไรบ้างครับลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็ฝากช่องทางของเราไว้เหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับ Main Stand Thailand ครับทุกแพลตฟอร์มครับ search เพียงแค่ Main Stand นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมาก ๆ ครับสำหรับการติดตามช่องทางของเรานะครับ Main Stand Thailand นะครับ แล้วก็ฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม กดให้หมดเลยครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ ๆ ของเรานะครับ ส่วนใครเพิ่งเข้ามานะครับ เรายังมีคอนเทนต์อีกเยอะแยะมากมายครับ สนุกไม่แพ้กันนะครับ ลองเข้าไปคลิกดูกันได้ตรงนี้เลยนะครับ ช่องทางพอดแคสต์อ๋อมีด้วยนะครับ ทั้ง SoundCloud Spotify Apple Podcast ฝากเข้าไปฟังกันด้วยนะครับ ขอบคุณอีกครั้งครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ